สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมมิตซูบิชินะคะ ลูกค้าจะเปลี่ยนเฉพาะยางหรือจะเป็นแม็กพร้อมยางก็มีให้เลือกค่ะนะคะ คันนี้นะคะลองเทียบให้พี่เขาเลือกนะคะ ระหว่างตัวไททันพัทขอบ 18 แล้วก็จะเป็นตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น Elite หรือ Athlete นะคะ ขอบ 18 ค่ะนะคะ จริงๆแล้วพี่เขาตั้งใจมาเปลี่ยนเฉพาะยางมาไกลมากนะคะ อันนี้สอบถามพี่เขาแล้วนะคะว่ามาจากภูเก็ตค่ะนะคะ ต้องขอบพระคุณพี่เขามากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านได้บริการค่ะ อันนี้แอบสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะ
ขอบพระคุณค่ะนะคะที่เขามาจากภูเก็ตนะคะ ก็ติดตามจากช่องทางโซเชียลต่างๆของร้านนะคะ ก็มาทำธุระถือโอกาสแวะมาเปลี่ยนยางด้วยเลย
หากลูกค้าต้องการเปลี่ยนเฉพาะยางนะคะ Pajero รุ่นนี้ก็จะเป็นยางขนาดขอบ 18 ค่ะนะคะ 265 60 R18 จะเป็นยางเบอร์ที่ติดมานะคะ ทางร้านก็จะมียี่ห้อ Bridgestone Dueler HT 684 ค่ะนะคะสำหรับยางป้ายแดงที่เรามีขาย 4 เส้นอยู่ที่ 19,500 บาท พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยไม่มีบวกเพิ่มค่ะนะคะ หรือจะเป็นทางเลือกแนะนำแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ล้อไททันพัทหรือจะเป็น Pajero Sport ที่มันตรงรุ่นนะคะ ตัวนี้ถ้ามาหน้าร้านแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเทียบให้ลูกค้าได้ชมได้เลือกเลยค่ะนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ล้อแท้เดิมๆที่ติดมากับรถนะคะ ทุกรุ่นเลยก็จะแข็งแรงทนทานรักษาง่าย เน้นใช้งานได้ดีค่ะ แถวนี้นะคะก็จะเป็นล้อรถเก๋งค่ะนะคะ จะเป็นของ Toyota Yaris Active Sport Premium ค่ะนะคะ ในตัวของแม็กนั้นนะคะ จะเป็นปัดเงารอบขอบเลย แล้วก็ด้านในสีแม็กจะเป็นสีดำเงาค่ะนะคะ เป็นแม็ก4รูร้อยขนาดขอบ 15 ค่ะลูกค้าค่ะนะคะ ยางที่ติดมาจะมี 2 ยี่ห้อ ยางคู่ตัวดันลอปชุดละ 11,000 บาทถ้วนแม็กพร้อมยางเลยค่ะนะคะ และอีกยี่ห้อจะเป็นยางที่ติดมาคือ Bridgestone ค่ะนะคะ ชุดละ 14,000 บาทถ้วน ลูกค้าจะเอาเฉพาะยางก็ได้นะคะ เปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้ค่ะ ดันลอป4เส้น 6,000 นะคะ Bridgestone 4เส้น 8,000 บาท พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของกระบะค่ะนะคะ Mitsubishi Triton Plus นะคะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าล้อเดิมเป็น 16 หรือ 17 นะนะคะ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนแม็กพร้อมยางเลือกเป็นขนาดขอบ 17 ค่ะ น่าจะสเปคเดิมนะคะจะเอาเฉพาะยางก็ได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนแม็กพร้อมยางขอบ 18 หรือจะเป็นขอบ 17 รุ่นปี 2021 ก็ได้ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะอยู่ที่ 26,000ค่ะ จะเป็นขนาดขอบ 18 และ Pajero Sport ขอบ 18 ค่ะ อยู่ที่ 30,000 ค่ะ ชุดนี้นะคะ ยางยังเป็นปี 2021 อยู่ เป็นล้อป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะ เส้นสีตุ่มหน้ายางจะอยู่แบบนี้นะคะ กระบะไททันนะคะ หากชื่นชอบสามารถใส่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อ Pajero นะคะ หรือจะเป็น Pajero อยากใส่ของกระบะได้เช่นกันหากไม่ซีเรียสนะคะ อันนี้ขอบ 18 อยู่ที่ 25,000 ค่ะ ยางก็จะเป็นยางเบอร์ 265 60 R18 ค่ะ ขอบ 17 ที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ ก็จะอยู่ที่ชุดละ 18,000 บาทถ้วนค่ะนะคะ ของเก่าเอามาเทิร์นนะคะ ก็จะเป็นส่วนลดไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันค่ะ มาชม Pajero กันต่อนะคะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนแม็กพร้อมยางขนาดขอบ 18 ที่เป็น Pajero รุ่นใหม่ปี 2021 ค่ะนะคะ แม็กตัวนี้ค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็นานๆนะคะ จะมีของเข้ามาสักชุดหนึ่งค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนถอดนะคะ ชุดละ 30,000 บาทถ้วนค่ะนะคะ ก็จะเปลี่ยนน็อตใหม่นะคะ พ่นสีกันสนิมให้เรียบร้อยค่ะ จริงๆแล้วลองเทียบนะคะ กับตัว Triton Plus ขอบ 18 ให้ลูกค้าได้เลือกก่อนหน้าแล้ว ลูกค้าเลือกเป็น Pajero Sport ค่ะนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยงามนะคะ หากพี่ๆที่ใช้กระบะไททันพัทนะคะ ชื่นชอบตัวนี้แล้วก็ใส่ได้เช่นกันค่ะ ใส่ได้โดยที่ไม่ต้องแปลงเลยนะคะ สามารถใส่ด้วยกันได้เลย เว้นแต่ตัวเตี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเตี้ยจะเป็นแม็ก 5 รูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยนะคะ แวะมา Mitsubishi Xpander ก่อนค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาดขอบ 16 ชุดละ 15,000 บาท แล้วก็ขอบ 17 ค่ะ ชุดละ 13,000 บาท ขอบ 17 ยางที่ติดมาจะเป็นดันลอปนะคะ ส่วนขอบ 16 จะเป็นยาง Bridgestone ค่ะ ราคาเลยต่างกันนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นรถเก๋ง Toyota นะคะ ไม่ใช่ Toyota ค่ะ ลูกค้าค่ะนะคะ จะเป็น Honda ค่ะ Honda 4รูร้อยมีแจ๊สตัวท็อปขอบ 16 นะคะ ชุดละ 18,500 บาท แล้วก็ City ตัวท็อปขอบ 16 ชุดละ 16,500 บาท และนี่เลยค่ะนะคะ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยหน้าหล่อของเราแม็กพร้อมยางอยู่ที่ 12,000 บาทถ้วน โอ้โห ไปเร็วมากเลยนะคะ พากย์เสียงไม่ทันค่ะนะคะ ภาพกับเสียงไม่สัมพันธ์กันเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ คันนี้นะคะก็จะมาเปลี่ยนเฉพาะยางค่ะ ของเดิมพี่เขานะคะ เป็นขนาดขอบ 17 ยางสเปคเดิมๆที่ติดมากับ Mitsu Triton ขอบ 17 จะเป็นเบอร์ 24565 R17 นะคะ เนื่องจากว่ายางป้ายแดงเบอร์นี้เราไม่ได้แกะแยกขายค่ะ มิตซูบิชิ Triton ขอบ 17 เราจะขายแม็กพร้อมยางยกชุดค่ะ ก็เลยแนะนำพี่เขานะคะ ใส่ยางเบอร์ 255 65 R17 ค่ะ ยางสเปคนี้เบอร์นี้จะแกะมาจาก Isuzu ค่ะ ยี่ห้อ Bridgestone Dueler HT 684 นะคะ หน้ายางกว้างกว่าเดิมก็ข้างละ 5 มิลค่ะ นี่คือเบอร์เดิมของพี่เขานะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน ยาง 4 เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทถ้วน ติดตั้งให้ฟรี